สวัสดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้องของนั่นแหละ
เมื่อนี้อ่านั่นมื้อนี้สิพาสบ๊อบบี้ไปหาผู้ใดบ่เอาจะหาอัน
ไปหา ไอ้เซ่พี่น้องไปหาแฟนเราอยู่อัน
เออ จะแม่นบ๊อบบี้สิพาไปหรือว่าเฮาสิพาบ๊อบบี้ไปเนาะเพราะว่าบ่มีคนจักทางพอคนเด้อสิไป
แล้วแล้วส่งกันนะว่าหายอยู่
ไปตามไปตามนั่นเนาะ
GPS ก็คือ
เออ GPS บ่เกินก็บ่ค่อยเป็นเออ
โลเคชั่นไปตามโลเคชั่นแน่นอนไอ้สัตว์มันนอกเนี่ย
เออ เออสิไปตามน่ะเนาะว่าสิไปถูกหรือว่าไปถูกเนาะไป
มันมันอยู่กว้างสิอย่างงี้ก็แต่ว่าอยู่ไกลๆแต่ว่าถ้าบ่บ่จักไปมันสิไกลเนาะ
อืมบ่เออไปเฮาก็บ่เคยไปก็สิลองไปตามนี่แหละเนาะหรือว่ามันตัวเฮาก็ไปตามมันตัวนั่นแหละเนาะแม่นบ่เออไป
เอาอย่าง
ไปเฮาไป
ออกคลองสี่แล้ว
ห้องสี่แล้วก็
มากล้องที่จะจักอยู่บ่
ข้อยโทรหาเขาอยู่
เออบ่แล้วก็บ่ฮู้จักเด้อ
บ่ไกลได้นี่ออกจากนี่ไป
เฮาออกตามเส้นทางได้ล่ะ
เจ็ดคุณซอย
อืม
ไปซื้อมาไม่ไปฝากเราไหมบอก
ไปไปเฮาไปกันปั๊บ
เอาไปจะโตก็คือไอ้บอก
เออ ไปซื้อแม่นตอนนี้เรากำลังจอดแบะถามทางเนาะช่วงนี้อยู่หน้าตลาดไทยพี่บ๊อบบี้พามาทางนี่พี่มาบ่ถูกแกไป ไปต่อเพราะว่าโทรถามเพิ่นแหละถาม แต่ว่าบ๊อบ ไปบ่ถูกพี่น้องเฮาก็เลยจอดถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าให้ไปพูนไปข้ามข้ามทางหน้าข้ามสะพานวัดธรรมกายพู้นก็เลยสิไปข้ามสะพานวัดธรรมกายเดี๋ยวค่อยโทรถามอีกทีหนึ่งจอดไล่อันใดเอ้ยบ่ไล่ก็ต้องจอดเด้อเด้อเฮาบ่รู้จักทางไป ตอนนี้อยู่คลองสองสิไปคลองสี่กันพี่น้องอ่าบัดนี้ก็มีแต่คนไปบ่เป็น
ตอนนี้เฮาก็มาทางมาเก้านาทีเลยพี่น้องพอบ่จักทางไปก็เด้อว่ามาสายว่ามันยังนี่เนาะก็มาพอดีเราโทรมาขนาด
ไป โอ้ย ไปเฮาก็ขี่ไปเรื่อยๆถามทางเขาบอกว่าให้รอไปตามคลองนั่นแหละ
ร้อยเราโทรมา ว่าไอ้ทายแถวนี้เลยพี่น้องมาทางโรงเรียนน้อง
ถามมาวัด ทาง ธรรมกายเลยเนาะเฮาก็เลย
แล้วเราก็
รอเพิ่นเพิ่นสิมาเอาเองละมั้งเพิ่นสิมาหาเอาเองเนาะไปบ่ฮู้จักทางพี่น้องเดี๋ยวก็จอดงานโทรถามแล้วก็จอดโทรถามซะมาไปบ่เป็นคลองสี่อยู่ตลาดไทยเบิดปีสามสี่ห้าปีเฮ้ยบ่แม่นเด้อสามสี่ห้าปีสิบปีบ่ฮู้จักคลองสี่โอ้ยพอได้เงินตัวเองเด้อพี่น้องฮอดทางนั่นก็เห็นดอกไม้งามๆก็เลยถ่ายเอา พ่อแม่พี่น้องจะเป็นแดดแต่แดงเถิงเอ้ยมาบ่ถูกงุ่มมาเอาโอ้ยบ๊อบบี้ก็เอาแดดแดดหน้าแดดนะ <laughs> น้ำเบิดเพราะว่ามันแดด โอ้ยอยู่ไสเด้เนาะทีหลังให้เพิ่นมาหับเอาซาเฮาบัดนี้อยู่ไสล่ะบ๊อบเพิ่นว่าอยู่ไส
แล้วว่าเราสิมาหลับ
มาลาเพิ่นก็ไปหาห่มติเฮ้ยบ่ไหวเด้อแนวเนี่ยอยู่อันอยู่อันนี้แหละ อ๋อเพิ่นสิมารับสุดท้ายเพิ่นมารับคือเก่าคันเพิ่นไปรับเอาตั้งแต่เริ่มแรกอะคือสิฮอดแหละเนาะแดดหลายพี่น้องตีตนตัวเองก็พอแรง
พี่น้องเมื่อยแหละที่เรานำหากัน
ถ่ายก็ถ่าเนาะอืมมันยังตาก
แล้วว่าเราสิมา
ตากแดดแรงพู้
เอาเนาะตากแดดตากหน้าแล้วขี่รถเห็นแต่รถใหญ่รถจักรบ่มีพวกคันพี่น้องเอ้ย
นั่งท่าอยู่ร่มพี่น้อง เบิ่งแหน่ให้ท่าเพิ่นมารับเอาซะยังไกลบ่ได้เพิ่นว่า
แม่นบ่จ๊ะ
เออไปยืนเบิ่งเบิ่งหาแม่นบ่
บ่แม่นเนาะถ้า
ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย
เอื้อยเรามารับพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ถูกเนาะไปบ่ถูกให้เพิ่นมารับเอา
ไปบ่ได้มาบ่เป็น เราก็ได้จอดรถนะ
อืมเบิ่งพู้สภาพโอ๊ยร้อนก็พอร้อนแดดก็พอแดดพี่น้อง
อันนั้นแม่ถามเขาเจ้าก็ได้เขาว่ามันยังบ่ทันฮอดท้อง
จุดหมายปลายทางเลยพี่น้องเอ้ยเอ้ยตามหาคนดังแน่
อันนี้เอามากิน
บ่รู้ว่าเราจะมาฮอด
อย่าฮอดห้องเพิ่นแหละ
เราสิเลิกจากโมงก็เลยว่า
มีก็ต้องให้กินด้วยบ่ถือมา
อันยอไปเตรียมของหากินเองเนาะจ้ะมันบ่เกรงใจเจ้าของห้องแล้วปวก ลุยบ๊อบลุยจะแม่นแดดจะแม่นอิหยังเพื่อเฮาสิมาฮอดเนาะ
บอกถามเพิ่นเจมาตั้งแต่มื้อนั้นนั่นล่ะว่าสิว่าสิมาบ่มาจักเทื่อ
โอ้
อ๋อมื้อนานน่ะ
เออไปขึ้นเอาตามไปขึ้นเอาอยู่ต้นมันบ่หา
อันนี้ต้นหน้าบ้านเจ้าของหอ
เนี่ย
โอ
เพิ่น
เนี่ยมาก็เลยมาทำงาน
้ อืม ก็มาบ่เป็นดอกแต่ว่างมมาเอาจนว่าเพิ่นได้ไปรับเอา
มัน
มันอ้อมเนาะบัด
มันมันเฮาเมื่อไกลอยู่บ่จ๊ะ
บ่ไกลออกหม้องเก่าแม่นบ่โอ้ยเดี๋ยวสิไปส่ง
มันต้องข้าม มันต้องเรา
มันสิบ่ได้รอดแต่สะพานเมื่อกี้เด้มันสิมันสิมีซอยก่อนถึงแต่สะพานไปออกปั๊มแล้วก็ยิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย
อา ยิ่งยิ่งตรงไป
ยิ่งตรงไปฮอดถนนใหญ่จนฮอดทางเข้าตลาดไทยพุ่นล่ะจังสิได้เลี้ยว
มัน เราเอามันสิบ่ให้เราอั่นย้อนศรบ่คันเราออกหน้าตลาดไทเลยบ่
บ่ย้อนแหมมันต้องมีทางไป มันต้องกลับรถ มันต้องโค้งไปหาตลาดไทยพอดี
บ่ข้อยเลยว่าจะให้ข้อยออกยิ่งยิ่งยิ่งยาวไปสุด
บ่นี่เดี๋ยวสิไปหมองนี่คือเก่านี่ล่ะกลับไปอบตคือเก่านี่ไปทางหมองเฮารอดมาเมื่อกี้แหมแล้วมันสิมีซอยเข้าไปปึ๊บมันสิไปโผล่ถนนใหญ่คือกันไปโผล่ถนนใหญ่เพราะมันไปพุ่นบ่ได้มันต้องโผล่ถนนใหญ่
อา อืม มันบ่แม่นดอกข้อยอั่นอันเดี๋ยวข้อยขออนุญาตถ่ายเจ้าเด้ออันซะบอกเพิ่นพาข้อยออกหน้าตลาดไทแล้วบัดว่าบ่รู้
แม่นคันออกตลาดไทยนั่นออกมาแล้วก็ตรงมาเลย
บ่แม่นคันคันคันเจ้าเว้ากับข้อยข้อยอาจสิรู้อยู่เพราะว่าคันว่าออกออกสุดหน้าตลาดไทแล
ว่าอะไรได้อยากแห้ง
ยิ่งยาวมาทางอั่น
ไปเจ็บหัวข่อยหมู่บ้านเขาหมู่บ้านเขา
ทางโรงบาลอันนั้นนะโรงบาลภัทราเนาะเส้นนั้นเนาะแม่นตะบ่า
บ่รู้คือกันบ่บ่ได้
แต่ว่ามันก็สิมาทะลุมันก็บ่ทันฮอดโรงบาลทำงานภัทราดอก แต่ว่ามันก็สิมาทะลุอั่นเส้นทางที่เจ้าเว้าหั้นนะ
เอาเพิ่นกินเป๊ปซี่บ่ผู้ใดบ่ย้านอ้วน
กินลุยเนาะมาแล้วก็เมื่อแล้วก็กิน
อ๋อเนี่ย
ผู้ใดบ่ย้านอ้วนก็กินเป๊ปซี่
ยังหยอส้มบ่
แบบว่า บ่อนบ่อนให้อยู่หาชื่อว่าใช้ของสิดา
แม่บ่พากันมา เออยามมันบ่แดดหั้นน่ะ
มันเลิก เนี่ยมันบ่แดด
เออยามมันบ่แดดมื้อนั้นหั้นเงาๆหั้นให้ว่าบ่มา
มาจะให้เอื้อยเนาะมาแต่ว่าเดี๋ยว
หาคันว่าสิมาบ่หาเรื่องเอามือแบบว่าครึมๆฟ้าครึมๆฝนหั้นนะ
บ่คันสำหรับเพิ่นเลิกมาเร็วก็
ออกไปเอา
ก็สิชวนไปวัดดอนแต่
เออไปก็ไปน่ะ
บ่ทันได้เอารถไปเจิมบ่ทันได้อันนี้แต่ว่าแดดร้อนก็สิบ่ได้ไปแล้วเบิ่งทรง
บ่ รถอิหยังล่ะ
วัดยังไงจะบอก
วัดดอนใหญ่
เอ้ยแต่วัดกูอยากไป
อยู่ไกลบ่
คลองแปด
ห้องไปบัดบัดพญานาคเนาะ
เมื่อชั่วโมงนั่นล่ะไป ฮอดอยุธยาก็ไปมาแล้ว
ป้านั่งมอเตอร์ไซค์นี่นะ
เออไปได้เบิดนครปฐมก็ไปแต่เป็นคนมักขี่รถ
ป้า ป้าเจ้าคือเก่งแต่ข้อยบ่หานข้อยย้านโดด
แต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่มีใบขับขี่นี่ล่ะย้านแต่บ่มีใบ
ข้อยแฮ่งบ่มีอิหยังนะข้อยถามเจ้าอยู่หั้นว่าเพราะว่ามันบ่มีอันอิหยังเกาะอ่าหนังสือหยังหยังหั้นนะรถหั้น
รถเอา อ๋อ
เออมีแต่โอนลอยของเขานะอยู่
มันไปได้เบิดอยู่แต่ว่ามันต้องหลบตำรวจเอาติ
ก็นั่นแหละเราผัดบ่รู้จักถิ่นจักฐานเด้ซะโอ้เจ็บมันฮ้อนเนาะ
มื้อวานก็ว่าเพิ่นสิมาก็
มาฮอดแล้ว
ไอ้ ออมเนื้อกินสองคนจ้อย <laughs> อุตส่าห์ไปตลาดว่าสิซื้อแนวกินเนาะ
บ่บ่เฮ็ดหยังก็ได้
ข่อยมาตามหาคนดังข่อยหา มาแล้วเหรอ
เอ้ย
บ่อยากมาเด่นน้ำเจ้าเลย
เก็บเพื่อนตัวเอง
ผู้ใดดังล่ะแน่นี่คนดังบ่อยู่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พ่อสายป่านบ่อยู่บัดนี้
ไปดัง
ข่อยเปิดซอกใหม่ของข่อยมาจะเปิดซอกใหม่เลย
ว่างบ่ บ่ใช้ปานไปทำงาน
เออ มาบ่พอพอสายป่านซ้ำ
เพิ่นสิเลิกงานจักโมงล่ะ
เก็บเพื่อนตัวเอง
เฮ็ดอีหยังเออซะหยังเพิ่นเฮ็ดให้พุ่น
จักแหล้ว บ่รู้คือกันบอกบ่ได้คือกันว่าเพิ่นสิเลิกจักโมงเฮ็ดอิหยังน่ะ
แต่คือเพื่อนตัวเองนี่วะ
โอ้ เฮ็ดคือเรือนตัวเองโอ้
เฮ็ดแบบไปดุยๆเนาะอืมจะหยังไป
เอาบ่
ฝากตัวเองเหรอ
หยังไปเอาหยังบักซิดาบ่
ที่ดามาฝากคนซี่ห่วยกับสิกินคือเก่า
โอ้เอาบักซิดา
ฝรั่ง
เอาบักซิดา อันนี้ว่าของฝากเนาะ
มันบ่มีเวียกแน่เบิ่ง
มัน มันเสียแต่อย่างเดียวหม้องล้างถ้วยมันน้อยไปซื่อๆเท่านั้นล่ะทุกอย่าง
อื ม
เออ
โอเคอยู่แต่ว่าหม้องล้างถ้วยมันน้อยอ่างมันน้อย
บ่ข่อยช่ำนี่พอดีดอกข่อย
อ่า
บ่
นี่นี่ข่อยมักนี่นี่
เออข้อยมักนี่
เย็นดีเนาะ
มักแห้งเลยเนาะ
มักแห้งไอ้นี่นี่
มันบ่ร้อนนะห้องนี้มันมันมันเย็น
มันบ่
มันเย็นเนาะมันบ่แม่นมันแบบว่า
เปิดแอร์แต่กลางคืน
มันสบายหูสบายตา
มันต่ำเลยเนาะ
นอนนอนกลางวันก็ได้เงียบคนบ่ค่อย
เออ
อยู่คนบ่ค่อย
ตอนนี้เราก็สิไปใช้บาไปบ้านหยังเกาะไป
ไปบ้านให้
บ้านดอนใหญ่ต่อเนาะพี่น้องตอนนี้
ข้องแปดบัดนี้
นะ
ไปข้องแปดบัดนี้
ไปคลองแปดเนาะ ตอนนี้อยู่คลองสี่อะสิไปคลองแปดต่อ
เห็นแต่ในเฟซในไลน์เฮาเลย
เห็นแต่ในงานเพชรไม่ได้แฮะก็อยากไปเห็นเพิ่นเพิ่นรู้จักทางไป เพิ่นเคยไปเฮาก็มีโอกาสให้เพิ่นพาไปบ่เอ้าเจ้าบ่เคยไปบ่
บ่เคยไปดอก บ่เคย บ่เคยไปก็อยากไปครั้งแรก
อ้า บ่กล้าว่าเจ้าเคยไป
ไปพากันไปอีก
ค่อยไอ้เข้าห้องน้ำก่อนเด้อแป๊บหนึงไปเข้าห้องน้ำก่อนฮะเตรียมสิไปวัดต่อเนาะบัดนี้ไปวัดต่อแล้วเฮาจังสิกลับ
บอกของเจ้าว่าเนี่ย
เฮามาเฮาก็บ่เจออันท้ายกับผัวเพิ่นเนาะซึ่งอันเขาเอิ้นจังไดบ่เพิ่นเอิ้นเส้นเนาะเออพ่อสายปานเนาะ
พ่อสายป่าน บ่เจอคนดัง
เออบ่เจอคนดังซะมาสิบัดสิมาเจอเพิ่นเพิ่นค่าเฮ็ดงานเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อสิไปวัดก่อนเดี๋ยวสิถ่ายคลิป
ใส่แว่นตาแล้วหลาย
ต่อไป
สวัสดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เมื่อนี้อ่านั่นมื้อนี้สิพาสะบ๊อบบี้ไปหาผู้ใดบ่เอาไอ้เจ้าหาอัน
ไปหา ไอ้เซ่พี่น้องไปหาแฟนเราอยู่อัน
เออ จักแม่นบ๊อบบี้สิพาไปหรือว่าเฮาสิพาบ๊อบบี้ไปเนาะเพราะว่าบ่มีคนจักทางพอคนเด้อสิไป
แล้วแล้วส่งกันนะว่าหาอยู่
ไปตามไปตามนั่นเนาะ
GPS ก็คือ
เออ GPS บ่เอิ้นก็บ่ค่อยเป็นเขาหรอกเออ
โลเกจักไปตามโลเกจักแน่นอนไอ้สัตว์มันนอกแน่เลย
เออสิไปตามน่ะเนาะว่าสิไปถูกหรือบ่ไปถูกเนาะไป
มันมันอยู่กว้างสิอย่างนี้ก็แต่ว่าอยู่ไกลๆแต่ว่าถ้าบ่บ่จักไปมันสิไกลเนาะ
บ่เออไปเฮาก็บ่เคยไปก็สิลองไปตามนี่แหละเนาะหรือว่ามันตัวเฮาก็ไปตามมันตัวหั้นแหละเนาะแม่นบ่เออไป
บ่ยาก
ไปเฮาไป
ห้องตีแบบว่า
ห้องสี่แล้วก็
มากล้องสิจะจักอยู่บ่
หาเขาอีก
เออบ่แล้วก็บ่รู้จักเด้อ
ไกลได้นี่ ออกจากนี้ไป
เขาออกตามเส้นทางได้ล่ะ
เจ็ดคุณซอย
อืม
ไปซื้อมาไม่ไปฝากเราไหมบอก
ไปไปครับไปกันปั๊บ
ว่าไปจะโตก็คือไอ้บอก
เออ ไปซื้อแม่น
เอาเอาบอกไม่
ตอนนี้มาเติมน้ำมันก่อนก่อนสิไปเนาะจ้ะ
กรุณานำหัวใจใส่ถังบีบหัวใจและกดปุ่มสตาร์ทเพื่อทำการปรับน้ำหนัก
ก่อนสิไปยาน้ำมันบ่ฮอดเนาะมาเติมน้ำมันแม่นจอดเอาแต่เขาปั๊บห้าสิบบาทเติมมาสิบบาทได้หลายบ่ได้
ได้อยู่บ่
พี่น้องมันก็มาถ่ายถุงนั่นน่ะเขาปรับได้บ่เออตอนนี้เรากำลังจอดแบะถามทางเนาะช่วงนี้อยู่หน้าตลาดไทยสิบ๊อบบี้พามาทางนี่สิมาบ่ถูกแหละไป ไปต่อเพราะว่าโทรถามเพิ่นแหละถาม แต่ว่าบ๊อบ ไปบ่ถูกพี่น้องเราก็เลยจอดถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าให้ไปพูนไปข้ามข้ามทางหน้าข้ามสะพานวัดธรรมกายพู้นก็เลยสิไปข้ามสะพานวัดธรรมกายเดี๋ยวค่อยโทรถามอีกทีหนึ่งจอดไล่อันใดเอ้ยบ่ไล่ก็ต้องจอดเด้อเด้อเราบ่รู้จักทางไป ตอนนี้อยู่คลองสองสิไปคลองสี่กันพี่น้องอ่าบัดนี้ก็มีแต่คนไปบ่เป็น
ตอนนี้เราก็มาทางมาสร้างหน้าที่เลยพี่น้องพอบ่จักทางไปก็เด้อว่ามาสามาหยังนี่เนาะก็มาพอดีเราโทรมาขนาด
ไป โอ้ย ไปเราก็ขี่ไปเรื่อยๆถามทางเขาบอกว่าให้รอไปตามคลองนั่นแหละ
ก้อยเราโทรมา ว่าให้ทายแถวนี้เลยพี่น้องมาทางโรงเรียนน้องดา
ถามมาวัด ทาง ธรรมกายเลยเนาะเราก็เลย
แล้ว
รอเพิ่นเพิ่นสิมาเอาเองละมั้งเพิ่นสิมาหาเอาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องจะแม่นแดดแต่แดงเถิงเอ้ยมาบ่ถูกงุ่มมาเอาพูนบ๊อบบี้ก็เอาแดดแดดหน้าแดดนะ <laughs> น้ำเบิดเพราะว่ามันแดด โอ้ยอยู่ไสเด้เนาะทีหลังให้เพิ่นมาหับเอาซาเฮาบัดนี้อยู่ไสล่ะบ๊อบเพิ่นว่าอยู่ไส
แล้วว่าเราสิมารับ
มาลาเพิ่นก็ไปหาห่มติเฮ้ยบ่ไหวเด้อแนวเนี่ยอยู่อันอยู่อันนี้แหละอ่าเพิ่นสิมาหับสุดท้ายเพิ่นมาหับคือเก่าคันเพิ่นไปหับเอาตั้งแต่เริ่มแรกอะคือสิฮอดแต่เนาะแดดหลายพี่น้องตีตนตัวเองก็พอแห้ง
พี่น้องเมื่อยเลยที่เราหากัน
ค่ะตะขาเนาะอืมมันมีตาก
แล้วว่าเราสิมา
ตากแดดแห้งพวก
เอาเนาะตากแดดตากหน้าแต่ขี่รถเห็นแต่รถใหญ่รถจักรบ่มีพวกคันพี่น้องเอ
นั่งถ่ายอยู่ห่มพี่น้อง้
ย
เบิ่งแหน่ให้ถ่ายเพิ่นมาหับเอาซะยังไกลบ่ได้เพิ่นว่า
แม่นบ่จ๊ะ
เออไปยืนเบิ่งเบิ่งหาแม่นบ่
บ่แม่นเนาะถ้า
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เรื่อยเรามารับพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ถูกเนาะไปบ่ถูกให้เพิ่นมารับเอา
ไปบ่ได้มาบ่เป็น เราก็ได้จอดรถนะ
อืมเบิ่งพู้สภาพโอ๊ยฮ้อนก็พอฮ้อนแดดก็พอแดด
อันนั้นแม่ถามเขาเจ้าก็ได้เขาว่ามันยังบ่ทันฮอดห้อง
หน้าจืดหน้าซีดเบิดตากแดดแดดฮ้อนได้ฮ้อนดีหั้นแนมเบิ่งเลาแหน่เด้อเลาใส่เสื้อสีอิหยัง
อืม
นั่งท่าเพิ่นมารับ
อยากไปถ่ายแดงๆหน่อยหนึ่ง
สุดท้ายก็นั่งท่าเพิ่นมารับเนาะไปบ่เป็นอยู่คลองสี่ตัวเองอยู่คลองสองคลองสามคลองสี่ก็
บ๊อบบี้มา ว่าเราอยู่ห้องหนึ่ง
เอออยู่คลองคลองหนึ่งเนาะก็มาฮอดคลองสองคลองสองมาฮอดเลยมาฮอดคลองสามไปบ่เป็นบัดนี้ตาย
หลายหลายรถหลายหลายบ่เคยขี่รถหลายมาทางรถ
เออ ไม้ปลายทางเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอ้ยตามหาคนดังแน่
แม่เอามากิน
นี่ฮอดห้องเพิ่นแหละ
บ่รู้ว่าเราจะมาฮอดเราสิเลิกจากโมงก็เลยว่า
แม่นี่ก็เราให้กินหรือบ่ซื้อมา
อันยอไปเตรียมของหากินเองเนาะจ้ะมันบ่เกรงใจเจ้าของห้องเนาะปวก ลุยบ๊อบลุยจะแม่นแดดจะแม่นอิหยังเพื่อเฮาสิมาฮอดเนาะ
บักขามเพิ่นเก็บมาตั้งแต่มื้อนั้นนั่นล่ะว่าสิว่าสิมาบ่มาจักเทื่อ
อ๋อ
อ๋อมื้ออาหารเนี่ย
เออไปขึ้นเอาตามไปขึ้นเอาอยู่ต้นมันบ่หา
เนี่ย
อันนี้ต้นหน้าบ้านเจ้าของหอเพิ่น
เนี่ยมาก็เลยมาทำงานนี่แหละ
อืม ก็มาบ่เป็นดอกแต่ว่างมมาเอาจนว่าเพิ่นได้ไปรับเอา
บัด
มันอ้อมเนาะบัด
บัดบัดเฮาเมื่อไกลอยู่บ่จ๊ะ
บ่ไกลออกหม้องเก่าแม่นบ่โอ้ยเดี๋ยวสิไปส่ง
มันต้องข้าม มันต้องเฮา
มันสิบ่ได้รอดแต่สะพานเมื่อกี้เด้มันสิมันสิมีซอยก่อนถึงแต่สะพานไปออกปั๊มแล้วก็ยิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย
อา ยิ่งยิ่งตรงไป
ยิ่งตรงไปฮอดถนนใหญ่จนฮอดทางเข้าตลาดไทยพุ่นล่ะจังสิได้เลี้ยว
มัน เฮาเอามันสิบ่ให้เฮาอั่นย้อนสอนบ่คันเฮาออกหน้าตลาดไทเลยบ่
บ่ย้อนแหมมันต้องมีทางไป มันต้องกลับรถ มันต้องโค้งไปหาตลาดไทยพอดี
บ่ข้อยเลยว่าจะให้ข้อยออกยิ่งยิ่งยิ่งยาวไปสุด
บ่นี่เดี๋ยวสิไปหมองนี่คือเก่านี่ล่ะกลับไปอบตคือเก่านี่ไปทางหม้องเฮารอดมาเมื่อกี้แหมแล้วมันสิมีซอยเข้าไปปึ๊บมันสิไปโผล่ถนนใหญ่คือกันไปโผล่ถนนใหญ่เพราะมันไปพุ่นบ่ได้มันต้องโผล่ถนนใหญ่
อือ อืม มันบ่แม่นดอกข้อยอั่นอันเดี๋ยวข้อยขออนุญาตถ่ายเจ้าเด้ออันซะบอกเพิ่นพาข้อยออกหน้าตลาดไทแล้วบัดว่าบ่รู้
แม่นคันออกตลาดไทยนั่นออกมาแล้วก็ตรงมาเลย
บ่แม่นคันคันคันเจ้าเว้ากับข้อยข้อยอาจสิรู้อยู่เพราะว่าคันว่าออกออกสุดหน้าตลาดไทแล
แต่ว่าอะไรอยากได้อยากแห้ง
ยิ่งยาวมาทางอัน
ไปเจ็บหัวก่อน
หมู่บ้านเขาหมู่บ้านเขา
ทางโรงบาลอันนั้นนะโรงบาลภัทราเนาะเส้นนั้นเนาะแม่นแต่ว่า
บ่รู้คือกันบ่บ่ได้
แต่ว่ามันก็สิมาทะลุมันก็บ่ทันฮอดโรงบาลทำงานภัทราดอก แต่ว่ามันก็สิมาทะลุเส้นทางที่เจ้าเว้าหั้นนะ
เอาเธอกินเป๊ปซี่บ่ผู้ใดบ่ย้านอ้วน
กินลุยเนาะมาแล้วก็เมื่อแล้วก็กิน
มันหอมเด้
ผู้ใดบ่ย้านอ้วนก็กินเป๊ปซี่
หยังหยอส้มบ่
แบบว่า บ่อนบ่อนถ้าอยู่หันชื่อว่าใช้ของสิดา
เย็นก็บ่พากันมา เออยามมันบ่แดดหั้นน่ะ
ยามมันบ่แดด
เออยามมันบ่แดดมื้อนั้นหั้นเงาๆหั้นให้ว่าบ่มา
มาจะให้เอื้อยเนาะมาแต่ว่านี่บ่
หาคันว่าสิมาบ่หาเรื่องเอามือแบบว่าครึ้มๆฟ้าครึ้มๆฝนน่ะนะ
บ่คันคันว่าเพิ่นเลิกมาเร็วก็
ออกไปเอา
ว่าสิชวนไปวัดดอนก็บ่ทันได้เอารถไปเจิมบ่ทันได้อันนี้แต่ว่าแดดร้อนก็สิบ่ได้ไปดอก
เออไปก็ไปเด้อ บ่
วัด
เบิ่งทรง
รถอิหยังล่ะ
วัดยังไงจะบอก
วัดดอนใหญ่
เอ้ยวัดผู้ใหญ่
อยู่ไกลบ่
คลองแปด
ห้องเฟสบัตรบัตรพญานาคเนาะ
เบิดซุหม้องนั่นล่ะ ไปฮอดอยุธยาก็ไปมาแล้ว
ป้านั่งมอเตอร์ไซค์นี่นะ
เออไปได้เบิดนครปฐมก็ไปแต่เป็นคนมักขี่รถ
ป้า ป้าเจ้าคือเก่งแต่ข้อยบ่หานข้อยย้านโดด
แต่ว่าเสียอย่างเดียวบ่มีใบขับขี่นี่ล่ะย้านแต่บ่มีใบ
ข้อยแฮ่งบ่มีอิหยังเลยข้อยถามเจ้าอยู่หั้นว่าเพราะว่ามันบ่มีอันอิหยังเกาะอ่าหนังสือหยังหยังหั้นนะรถหั้น
รถอ๋อ อ๋อ
เออมีแต่โอนลอยของเขานะอยู่
มันไปได้เบิดอยู่แต่ว่ามันต้องหลบตำรวจเอาติ
ก็นั่นแหละเราผัดบ่รู้จักถิ่นจักฐานเด้ซะโอ้เจ็บมันฮ้อนเนาะ
มื้อวานก็ว่าเพิ่นสิมาก็
มาฮอดแล้ว
ไอ้ ออมเนื้อกินสองคนจ้อย <laughs> อุตส่าห์ไปตลาดว่าสิซื้อแนวกินเนาะ
บ่บ่เฮ็ดหยังก็ได้
ข่อยมาตามหาคนดังข่อยหา มาแล้วบ่
เ
ข้อยอยากมาเล่นนำเจ้าเฮ้ย
ฮ็ดเพื่อนตัวเอง
ผู้ใดดังล่ะแน่นี่คนดังบ่อยู่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พ่อสายป่านบ่อยู่บัดนี้
ข้อยดัง
ข่อยเปิดช่องใหม่ของข่อยว่าจะเปิดช่องใหม่ก็เลยอยาก
ว่า ว่าใช้ปานไปทำงาน
เออ มาบ่พอพอสายป่านซ้ำ
เพิ่นสิเลิกงานจักโมงล่ะ
เพื่อนตัวเอง
เฮ็ดอิหยังเออซะหยังเพิ่นเฮ็ดให้พุ่น
แล้วแหละ บ่รู้คือกันบอกบ่ได้คือกันว่าเพิ่นสิเลิกจักโมงเฮ็ดอิหยังน่ะ
แต่คือเพื่อนตัวเองนี่วะ
โอ้ เฮ็ดคือเรือนตัวเองโอ้
เฮ็ดแบบไปดุยๆเนาะอืมจะหยอไป
เอา
ฝากตัวเอง
หยองไปเอาหยังอะบักซิดาบ่
สิดามาฝากมันซี่หน่วยกับสิกินคือเก่า
โอ้บักซิดา
ฝรั่ง
เอาบักซิดา อันนี้ว่าของฝากเนาะ
มันบ่มีเวียกแน่
มัน มันเสียแต่อย่างเดียวหม้องล้างถ้วยมันน้อยไปซื่อเท่านั้นล่ะ
อ่า
เออ
ทุกอย่างโอเคอยู่แต่ว่าหม้องล้างถ้วยมันน้อยอ่างมันน้อย
บ่ข่อยซ้ำนี่พอดีดอกข่อย
อ่า
บ่
นี่นี่ข่อยมักนี่นี่
ข้อยมักหนีนี่
มาแห้งเลยเนาะ
มักแห้งไอ้นี่นี่
มันบ่ร้อนนะห้องนี้มันมันมันเย็น
มันบ่
มันเย็นเนาะ
เปิดแอร์แต่กลางคืน
มันบ่แม่นมันแบบว่า
มันสบายหูสบายตา
มันต่ำไหมเนาะ
นอนนอนกลางวันก็ได้เงียบคนบ่ค่อย
เออ
อยู่คนบ่ค่อย
ตอนนี้เราก็สิไปใช้บาไปบัดหยังเกาะไป
มันได้ให้
บัดดอนใหญ่ต่อเนาะพี่น้องตอนเนี้ย
ข้องแปดบัดนี้
นะ
ไปข้องแปดบัดนี้
ไปคลองแปดเนาะตอนนี้อยู่คลองสี่อะสิไปคลองแปดต่อ
เห็นแต่ในเฟซในไลน์เขาเลย
เห็นแต่ใน งานเพชรไม่ได้เนี่ยก็อยากไปเห็นเพิ่นเพิ่นรู้จักทางไปเพิ่นเคยไปเขาก็มีโอกาสเพิ่นพาไปบ่เอ้าเจะบ่เคยไปบ่
บ่เคยไปดอก บ่เคย บ่เคยไปก็อยากไปครั้งแรก
อ้าวบ่กล้าว่าเจ้าเคย
ไปพากันไปอีก
ค่อยไอ้เข้าห้องน้ำเด้อแป๊บหนึงไปเข้าห้องน้ำก่อนฮะเตรียมสิไปวัดต่อเนาะบัดนี้ไปวัดต่อแล้วเฮาจังสิกลับ
บอกของเจ้าวะเนี่ย
เฮามาเฮาก็บ่เจออันชายกับผัวเพิ่นเนาะซึ่งอันเขาเอิ้นจังไดบ่เพิ่นเอิ้นเซนเนาะเออพ่อสายปานเนาะ
พ่อสายป่าน บ่เจอคนดัง
เออบ่เจอคนดังซะมาสิบ่สิมาเจอเพิ่นเพิ่นค่าเฮ็ดงานเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อสิไปวัดก่อนเดี๋ยวสิถ่ายคลิปต่อไป
ใส่แว่นตาแล้วบ่นะ